โอ้โหครับ อย่างที่บอกเลยครับว่านักกีฬาของไทยนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ชัชชุอรโมกศรีนะครับ คว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นสองญี่ปุ่นแบบไร้พ่าย จนชาวญี่ปุ่นนะครับต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็น แสดงความยินดีและชื่นชม แถมชัชชุอรเองนะครับยังคว้า VOM ผู้เล่นทรงคุณค่าได้อีกด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TNS Thailand Now สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับของกีฬาวอลเลย์บอลไทยครับ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีครับ ได้พาทีมฮิเมจิคว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นสองญี่ปุ่นนะครับ พร้อมทั้งสร้างสถิติคว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่าย สิบเก้า นัดติดต่อกันเลยทีเดียว และเสียไปเพียงหนึ่งเซตตลอดการแข่งขัน ก็คือแมตช์ล่าสุดเนี่ยแหละครับ สำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับ นักตบลูกยางสาวไทย พาทีมฮิเมจิ วิกตอรินะ คว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกของญี่ปุ่นนะครับ ในระดับดิวิชั่นสอง หลังเอาชนะรูทอินโฮเทลในรอบชิงชนะเลิศ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ คะแนน ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบแปด และ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด คะแนนก็ถือว่าห่างพอสมควรเลยนะครับ รูทอินโฮเทลนั้นคะแนนไม่ถึง ยี่สิบ ทั้งสามเซตเลย โดยเฉพาะในเซตแรกนะครับ คะแนนได้เพียง สิบสี่ คะแนนเท่านั้น ในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของฮิเมจินะครับ ที่คว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่าย สิบเก้า นัดติดต่อกัน และเสียไปเพียง หนึ่ง เซตเท่านั้นตลอดการแข่งขัน ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของนักตบสาวไทยบนแผ่นดินญี่ปุ่นในปีนี้นะครับ หลังก่อนหน้านี้ก็คือเพียวอัชราพรคงยศนะครับ พาทีม เอ็น อี ซี Red Rocket แชมป์ลีกในระดับดิวิชั่นหนึ่งกับแชมป์วอลเลย์บอลถ้วยจักรพรรดินะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับนักกีฬาตัวท็อปๆของไทย เอาละครับ เดี๋ยวเรามารับฟังคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่มีความคิดเห็นต่อแมตช์นี้ที่ชัชชุอรนั้น พาทีมฮิเมจิ ชนะทีมรูทได้ สาม เซตรวด และชนะแบบแชมป์ไร้พ่ายนะครับ ชนะติดต่อกันถึง สิบเก้า นัดเลยทีเดียว เอาละครับสำหรับคอมเมนต์ท่านแรกนะครับ กล่าวว่า ฮิเมจิมาดีมากๆ ต้องชื่นชมชัชชุอร ยกให้เธอเป็น เอ็ม วี พี เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยกให้เธอเป็นนักกีฬายอดเยี่ยม และเป็นนักกีฬาทรงคุณค่าของเอเชียเลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้ดู แต่ฉันก็มาแสดงความยินดีกับเธอด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้าบอลเข้ามือเธอ นั่นมันจะเป็นแต้มให้กับทีมเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ท่านนี้ก็กล่าวว่า ชัชชุอรน่าจะได้รางวัลบุคคลเยอะมากๆ ฝีมือแบบนี้เล่นในลีกหลักของญี่ปุ่นได้สบายๆเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมฮิเมจิด้วย แล้วต้องชื่นชมชัชชุอรและนักกีฬาทุกๆคนด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ เธอควรได้รับ VOM ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็กล่าวว่า ฟาดไม่ยั้งเลย สนุกมากๆ เก่งมากชัชชุอร คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันคิดว่ามันจะสนุกมากกว่านี้ ฝีมือยังเทียบกับชัชชุอรไม่ได้เลย มุมมองต่อมานะครับ ชัชชุอรสุดยอดมากๆ ขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับพวกเรา ฮิเมจิ คอมเมนต์ถัดมาครับ สมกับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมที่พาทีมไร้พ่าย สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไอริกับชัชชุอรสร้างความสุขให้กับพวกเราทุกคน โอเคครับ มาต่อกันที่มุมมองต่อมา เธอเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพครบถ้วน ทั้งการรับลูกและการตบลูก สาม เมตรของเธอ เล่นดิวิชั่นหนึ่งได้สบายๆ มุมมองต่อมาครับ ขอบคุณชัชชุอรที่มาสร้างความสุขให้กับพวกเรา และคอมเมนต์ถัดมานะครับ ชัชชุอรเล่นได้ฉลาดมากๆ ทั้งรูปแบบการรับและการรุกของเธอ ใส่แบบไม่กัก เต็มที่ทุกลูก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับชัชชุอรและเพื่อนๆในทีมฮิเมจิของพวกเขาด้วย ฉันรู้ว่ามันคงไม่ยากสำหรับเธอ คอมเมนต์ต่อมาครับ สุดยอดจริงๆ ในการเป็นแชมป์ที่ไร้พ่ายของชัชชุอร ฉันให้เธอเป็น เอ็ม วี พี และอยากให้เธออยู่ต่อจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชัชชุอร เธอเป็นผู้เล่นหญิงที่ทรงพลังมากๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ การกระโดดตบ สาม เมตรของเธอนั้นสมบูรณ์แบบมากๆ และคอมเมนต์ต่อมานะครับ ศักยภาพของชัชชุอรอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งได้อย่างสบาย มุมมองต่อมานะครับ ปีนี้นักตบไทยได้แชมป์ทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นเลย คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า แค่คำว่าไร้พ่าย ไม่ต้องอธิบายอะไรอีกแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกๆคนด้วย วันนี้พวกเธอทำได้ดีมาก คอมเมนต์ถัดมาครับ ยินดีกับทีมฮิเมจิด้วย แชมป์ลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นสอง และไร้พ่าย มันไม่มีอะไรจะบรรยายแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ ชัชชุอรโมกศรีและไอริ ช่วยกันทำแต้มให้กับทีมฮิเมจิ สามารถคว้าแชมป์ได้ ขอบคุณนักกีฬาทุกๆคน และฉันรักเธอ ชัชชุอร คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ก็กล่าวว่า เธอเปรียบเสมือนนักกีฬาทุกตำแหน่ง ทั้งลิเบโร่ หัวเสา สามเมตร เธอคือผู้เล่นทรงคุณค่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยืนยันไปหลายรอบว่านักกีฬาไทยฝีมือไม่ธรรมดาเลย ไปเล่นในลีกนอกฝีมือก็โดดเด่นตลอด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีกับฮิเมจิด้วย ได้แชมป์ดิวิชั่นสอง และชัชชุอรได้ VOM แต่ขอให้อย่าเกิดการบาดเจ็บเลย ปีหน้าขอให้ได้เล่นกับฮิเมจิต่ออีกสมัย ได้เล่นใน เอส วี League หนึ่ง คอมเมนต์ต่อมานะครับ วันนี้เป็นแมตช์ที่สนุกมากๆ นักกีฬาทั้งสองทีมก็ทำได้ดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ อะไรกัน ทัดดาวตำแหน่งบอลเร็ว ทำแต้มอย่างกับหัวเสา ส่วนชัชชุอร ตำแหน่งหัวเสา แต่บล็อกได้เหมือนกับตำแหน่งตัวกลาง นักกีฬาไทยศักยภาพได้ทุกตำแหน่งจริงๆ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยเองนะครับ และคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า ยินดีกับชัชชุอรและฮิเมจิด้วย คุณคือผู้เล่นคนโปรดของฉัน มีการเล่นที่น่าทึ่ง คุณสมควรได้รับ VOM แล้ว และแทบรอไม่ไหวเลย ที่จะเห็นคุณเล่นใน วี เอ็น แอล และในโอลิมปิก ขอให้เธอประสบความสำเร็จในครั้งต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตอนที่เจอกับ เจ ที คิดว่าสูสีมาก ถ้าฮิเมจิเอาฝรั่งตัวท็อปๆมาเล่นบีหลัง ฤดูกาลหน้ามีโอกาสลุ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ สุดยอดมากนักกีฬาจากประเทศไทยที่สามารถคว้า VOM ได้และมันก็สมควรแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฮิเมจิเป็นทีมที่แข็งแกร่งเกินต้าน มุมมองต่อมานะครับ ชัชชุอรโดนเปลี่ยนตัวออกเสมอเมื่อทีมทำคะแนนนำไปมาก เพื่อฝึกฝนผู้เล่นคนอื่นๆ คะแนนเธอจึงได้ไม่มาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ แชมป์ไร้พ่าย สถิตินี้คงอยู่อีกยาวนานหลายปี คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่คือแชมเปี้ยนชิพ VOM และ Best Blocker คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าฮิเมจิปล่อยชัชชุอรออกไปก็บ้าแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์ของชาวไทยมาแทรกแซงด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัชชุอรโมกศรีด้วยนะครับ ที่สามารถเป็นผู้เล่นทรงคุณค่า VOM ได้สำเร็จนะครับ และสามารถพาทีมฮิเมจินะครับคว้าแชมป์ลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นสองได้สำเร็จ ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับของตัวเธอ และก่อนหน้านี้นะครับ อัชราพรก็ทำผลงานได้ดีมากเช่นเดียวกัน ไม่ทำให้ชาวไทยผิดหวังเลยครับสำหรับสองคนนี้ และนักกีฬาคนไทยคนอื่นๆด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องเชียร์นักกีฬาของไทยเราไม่ว่าจะเล่นให้กับทีมชาติหรือเล่นในลีกอื่นๆต่างประเทศนะครับ ยังไงก็ติดตามเชียร์กันต่อไป และพวกเธอนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะได้กลับมารับใช้ชาติเล่นใน วี เอ็น แอล แล้วนะครับ สามารถติดตามทางช่องทางนี้นะครับ TNS Thailand Now หรือว่าช่องจ่า ที เอ็น เอส ได้เลยนะครับ เอาละครับ สำหรับ อี พี นี้หากใครคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ